ร่องแก้มมันจะตื้นขึ้น แก้มมันจะตึงใสขึ้น ตรงนี้เขาเรียกว่าร่องน้ำหมาก ตรงนี้เรียกว่าแก้มห้อย เราจะล็อกมันขึ้นมาอย่างนี้ ตาหางคิ้วมันจะตกลงมาอย่างนี้เนาะ เราจะต้องล็อกดึงมันขึ้นไป จะเห็นว่าอันนี้เนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง
อืม
พอผมยกอันนี้ที่จะเห็นว่า ร่องแก้มมันจะตื้นขึ้น แก้มมันจะตึงใสขึ้น จะล็อกเอาส่วนของร่องแก้มส่วนล่าง ตรงนี้เขาเรียกว่าร่องน้ำหมาก ตรงนี้เรียกว่าแก้มห้อย เราจะล็อกมันขึ้นมาอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะทำ facelock บนสองช่วงกันนะครับ ที่ผมต้องยกก็คือ ล็อกหางคิ้วหางตา คนอายุเยอะขึ้นหางตาหางคิ้วมันจะตกลงมาอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
เราจะต้องล็อกดึงมันขึ้นไป เพื่อให้มันดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็ให้ดูว่าหางตามันดีขึ้นใช่ครับ
เซ็กซี่
อันที่หนึ่งอันนี้ อันที่สองที่ผมต้องล็อกก็คืออันนี้ จะเห็นว่าอันนี้เนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง
อืม
พอผมยกอันนี้ที่จะเห็นว่า ร่องแก้มมันจะตื้นขึ้น แก้มมันจะตึงใสขึ้น ริ้วรอยบริเวณหางตาบริเวณตีนกา มันจะโดนกระชับขึ้น มันก็จะมาได้อันนี้ อันนี้คือล็อกใหญ่ที่สองของเรา ส่วนล็อกที่สามของผมคือล็อกอันนี้ เราจะเรียกว่า V ล็อก ก็คือ จะล็อกเอาส่วนของร่องแก้มส่วนล่าง ตรงนี้เขาเรียกว่าร่องน้ำหมาก ตรงนี้เรียกว่าแก้มห้อย เราจะล็อกมันขึ้นมาอย่างนี้ ครับ เพราะฉะนั้นสามล็อกของผมทั้งหน้า นะครับ ลองเทียบกับข้างที่นู้น
อือฮึ
นะครับ มันก็จะได้มาอย่างนี้
อือฮึ
ตาคุณพี่จะเห็นว่ามันค่อนข้างจะเฉียวๆ ไม่ต้องกังวลใจฮะ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะลงมาเข้าสู่ภาวะปกติของหางตาที่มันเคยเต็ม แต่มันจะตึงขึ้น
อือฮึ
สองข้างวันนี้คุณพี่จะได้อย่างนี้เลยครับ หน้าคุณพี่หลังจากทำ จะเป็นอย่างนี้เลยครับ ไม่ต้องกังวลแบบที่ผมว่า เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งมันก็จะลงมานิดหน่อย มันก็จะเข้าที่นะครับอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้
อือฮึ อือฮึ
นะฮะ
อือฮึ
ข้างนี้กรามจะป่องเห็นไหมพี่ ข้างนี้จะแฟบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมกำลังจะบอกก็คือ
ค่ะ
หน้าเราอะประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น เดี๋ยวหลังจากทำ คุณพี่ก็จะดูกระจกวันหนึ่งประมาณ สามสิบ รอบ แล้วก็จะพยายามเปรียบเทียบว่าทำไมตรงนี้ไม่เหมือนตรงนี้ ทำไมตรงนี้ตึง ทำไมตรงนี้หย่อน ทำไมตรงนี้ป่อง ทำไมตรงนี้แคบ เพราะฉะนั้น ผมกำลังจะบอกว่าอย่าพยายามเปรียบเทียบ เพราะมันไม่เหมือนกันตั้งแต่แรก
ค่ะ
แต่มันจะตึงทั้งคู่ เวลาผมดึงแล้วสิ่งที่ได้คือมันต้องตึงทั้งคู่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันจะไม่ balance สมมาตรเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนั้นคือธรรมชาติของพี่อยู่แล้ว เหมือนกับแก้มอะสมมติใช่ไหมพี่ข้างนี้เป็นป่องกับข้างเนี้ย
ค่ะ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเวลาเรามันดึงปุ๊บ มันก็ยังป่องอยู่แหละพี่ แต่มันก็จะดูดีขึ้น
อืม อือฮึ
แค่นั้นเองที่ผมกำลังจะบอกพี่ เพราะไม่อย่างนั้นถ้าผมไม่พูดกับพี่ตั้งแต่แรก
ค่ะ
เดี๋ยวพี่มาสังเกตหลังจากทำ อ้าวหมอ ทำไมสองข้างไม่เท่ากันวะ หมอไม่ทำ ทำไมไม่เท่ากันวะ อ่ะ
อ่า
กลายเป็นผมทำแล้วมันไม่เท่า ไงก็เลยผมต้องชี้แจงให้ฟังก่อนเนาะ
ค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจ
จ้าครับพี่มีอะไรจะซักถามเพิ่มเติม
คือเนี่ยตรงเนี้ยมันเอฟเฟกต์ไหมคะดึงไปแล้วตรงคางเนี่ย
ไม่พี่ส่วนส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยส่วน
เราต้องเติมไขมันไป
ส่วนแนว midline ใช่ครับพี่เวลาดึงเนี่ยพี่สังเกตดูเวลาผมดึงนะพี่นะ
อือฮึ
เนี่ยพี่จะสังเกตเห็นว่าถ้ามุติถ้าเราผมผมแบ่งลูกตาหัวตากับหางตาแบ่งครึ่งตรงนี้
อือฮึ
ครึ่งนอกเนี่ยพี่จะได้ เนี่ยพี่ครึ่งนอกเนี่ยมันจะมัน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 จะได้การแรงดึงแต่ครึ่งในยกตัวอย่างเช่นหัวคิ้วร่องตรงนี้หัวตาตรงนี้แถวปากแถวคางแต่อะไร แรงดึงจะมาไม่ถึงพี่
อืม
มันมันจะโดนในพวกมันจะมีคล้ายๆเหมือนพังผืดเกาะรอบตรงนี้ยึดอยู่เพราะฉะนั้นเวลาผมดึงให้ตายังไงพี่สังเกตดูสิ
อือฮึ
ปากมันจะไม่ฉีก
อืม
ปากมันจะอยู่กับที่เพราะว่ามันมีตรงเนี้ย ทอนแรงในการดึงออกไปแล้วเพราะฉะนั้นพี่จะหวังว่าดึงแล้วตรงนี้มันจะตึงจะอะไรเนี่ยมันมาไม่ถึงพี่
อือฮึ ไม่ใช่หวังหมายความว่าตรงนี้ต้องฟิลเลอร์ใช่ไหม
แต่เดี๋ยวต้องใช่ใช่ครับพี่มันจะตึงได้เดี๋ยวจะต้องมีโปรกระบวนการเขาเรียกว่าที่ฉีด จะทำให้มันเต่งให้มันดูแล้วไม่ย่นให้มันไม่ยู่ยี่อย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นจะช่วยได้แต่การตึงเนี่ยมันจะมาไม่ถึงพี่นะ
ค่ะค่ะ
พอผมยกเนี่ย แรงดึงจะสุดแค่ตรงเนี้ยพี่
อือฮะ
เออ
แล้วมันก็จะไม่ได้ ตรงนี้เนาะห้อยๆเนี่ยนะต้องทำต่างหากใช่ปะ
แต่พี่พี่ลองพี่ลองถอยตรงนี้ก็ได้นิดหน่อยนะพี่
ค่ะ
เวลาพี่ดูเนี่ยพี่ลองยกขาขึ้นนิดนึง พี่ลองยกขาขึ้น เวลาผมยกเนี่ยเห็นไหมมันขยื่นนะพี่
ค่ะ
ถ้ามันขยื่นก็แสดงว่าแรงตรงนี้มันก็ถึงแสดงว่ามันหย่อนลงมา
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรายกตรงนี้ทุกมันก็จะช่วย ทำให้ตรงนี้มันตึงขึ้นบางส่วนแต่ส่วนที่คอด้านล่างคงจะมาไม่ถึง
ต้องทำ
แต่ตรงบริเวณแถวนี้เขาเรียกว่าเหนียง
อือฮะ
คงจะได้บางส่วนเนี่ยพี่เนี่ยยกแล้วมันขึ้นมาได้
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นสองข้างเนี่ยมันก็
โอ้
กระชับกระชับได้เหมือนกัน
ก็ได้เยอะนะได้ทั้งสองข้าง
ครับพี่ ก็ได้เหมือนกัน
ก็รับรองจะสวยขึ้นแน่นอน
จ้ะ
<laughs>
ได้ครับ
ธีรพร